สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเด่นนภา พูลติ้ม ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี ได้รับผิดชอบหัวหน้าสายชั้นอนุบาล 2 และครูประจำชั้นอนุบาล 2 โครงการ English Program ดิฉันได้ดำเนินการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยบูรณาการผ่านการเล่นอย่างหลากหลาย บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่าเด็กทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี เป็นองค์กรที่มีความทันสมัย ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล มีศักยภาพเป็นพลโลก มีคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ดิฉันประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน รักดูแลเอาใจใส่อบรมสั่งสอน ให้ความช่วยเหลือนักเรียนอย่างเท่าเทียมกัน ใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ในการบริหารจัดการด้านวิชาการ ได้ดำเนินการตามแนวทางของหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีผลพัฒนาการทั้ง 4 ด้านเหมาะสมตามวัย ได้พัฒนาต่อยอดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการใช้ผังกราฟิกในกิจกรรมการสอนแบบโครงการ Project Approach เพื่อพัฒนาความคิดรวบยอดของเด็กปฐมวัย โดยใช้กระบวนการ 5C มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. Contextus การสังเกต เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้สำรวจสังเกตผ่านการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 2. Compare การจำแนกเปรียบเทียบ เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้กำหนดหลักเกณฑ์เพื่อจำแนกความเหมือนและความแตกต่าง 3. Concept เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้สรุปความคิดรวบยอดด้วยตนเอง 4. Create การประยุกต์ใช้ เป็นการจัดกิจกรรมให้นักเรียนนำความคิดรวบยอดไปปฏิบัติหรือนำไปใช้ 5. Conformity การประเมินผล เป็นการสรุปผลเพื่อนำผลมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา โดยการใช้ผังมโนทัศน์ ผังความคิด ผังจำแนกประเภท ผังเปรียบเทียบ ผังนำเสนอข้อมูล ผ่านกิจกรรมการจัดประสบการณ์แบบโครงการ Project Approach 3 ระยะ คือ ระยะที่ 1 ระยะเริ่มต้นโครงการ เด็กและครูร่วมกันอภิปรายเพื่อค้นหาประสบการณ์ที่มี สิ่งที่เด็กรู้แล้วและสิ่งที่เด็กอยากรู้ 2. การพัฒนาโครงการเป็นการดำเนินการตามแผนที่วางไว้ โดยเน้นให้เด็กร่วมมือกันในการเรียนรู้ 3. การสรุปโครงการเป็นการนำผลที่ได้จากการดำเนินการ ผ่านการนำเสนอในรูปแบบของนิทรรศการ จากผลการพัฒนาอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 12 ประการ คิดเป็น100%และมีผลการประเมินพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ในปีการศึกษา 2563 2564 ดังนี้ ผลการประเมินพัฒนาการด้านร่างกายตามมาตรฐานที่ 1-2 เฉลี่ย 2 ปีการศึกษาคิดเป็นร้อยละ 95.95 ผลการประเมินพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจตามมาตรฐานที่ 3-5 เฉลี่ย 2 ปีการศึกษาคิดเป็นร้อยละ 96.12 ผลการประเมินพัฒนาการด้านสังคมตามมาตรฐานที่ 6-8 เฉลี่ย 2 ปีการศึกษาคิดเป็นร้อยละ 97.20 ผลการประเมินพัฒนาการด้านสติปัญญาตามมาตรฐานที่ 9-12 เฉลี่ย 2 ปีการศึกษาคิดเป็นร้อยละ 93.32 จากผลการประเมินที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่า ผลการประเมินพัฒนาการโดยรวมทุกด้าน มีผลการประเมินพัฒนาการสูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด
นอกจากผลการประเมินพัฒนาการของนักเรียนทั้ง 4 ด้านแล้ว จากการจัดกิจกรรม ยังส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของตนเอง ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ค่ะ
1. นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปากกระดาษ ระดับปฐมวัย ศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับชาติ 2. โล่รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ระดับประเทศของกรมพละศึกษา 3. นักเรียนได้ถ้วยรางวัลชนะเลิศคะแนนรวม กิจกรรมการแข่งขัน Little Hero โครงการคบเด็กสร้างโรงพยาบาล 4. นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปากกระดาษ งานมหกรรมทักษะวิชาการ 14 จังหวัดภาคใต้ 5. นักเรียนได้รับเหรียญและถ้วยรางวัลการแข่งขันกีฬาอนุบาล ครั้งที่ 35 ทุกประเภทกีฬา
จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาด้านต่างๆ ส่งผลให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ค่ะ
1. ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปากกระดาษ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ 2. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปากกระดาษ งานมหกรรมทักษะวิชาการอนุบาล 14 จังหวัดภาคใต้ 3. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนในการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ 4. ได้รับการคัดเลือกแสดงผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตามนโยบายยกระดับคุณภาพการศึกษาระดับปฐมวัย ด้านการบริหารจัดการศึกษา 5. รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน 6. รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2563 7. รางวัลครูดีเด่นของอำเภอเมือง เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 65 นอกจากนี้ โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี เป็นต้นแบบแห่งการพัฒนาเด็กอย่างมีคุณภาพ และโรงเรียนมีผลการประเมินพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล โล่รางวัลดีเด่นสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การบริหารจัดการปฐมวัยระดับภาค 2. สถานศึกษารางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษา ขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2564 การศึกษาเป็นพื้นฐานของชีวิต การศึกษาเน้นความคิดมีเหตุผล การศึกษาพัฒนาค่าของคน การศึกษาเริ่มฝึกฝนคนให้ดี ดิฉัน นางสาวเด่นนภา พูลติ้ม พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณค่ะ